สวัสดีครับ พบกันอีกนะครับกับผมหรั่งพี่เป้า วันนี้ก็วันที่ 5 สิงหาคมครับ วันนี้ก็เอาฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเดิมครับ ก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็เป็นคู่ระหว่างราปิดเวียนนานะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอนอโซซิสนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เด็ดในแต่ละวันครับ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับลัคกี้789นะครับ มีลุ้นรางวัลใหญ่ ทุกสิ้นเดือนนะครับ มีเกมกีฬาให้เลือกเล่นมากมาย แล้วก็ แจกเสื้อทองคำแจก iPhone 12 แล้วรถจักรยานยนต์ครับ สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ คู่นี้ก็ยังเป็นทางฝั่งราปิดเวียนนานะครับ ที่มีโอกาสชนะสูงครับ เกมในบ้านแข็งแกร่งครับ ส่วนอนอโซซิสนั้นเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ เกมนี้จึงฟันธงไปที่ ราปิดเวียนนานะครับ ซึ่งเกมรุกพวกเขามักทำได้ดี เวลาเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากครับอนอโซซิสทีมเยือนเกมรับมีนะครับเสียประตูง่าย ดังนั้นวันนี้เราเชียร์ ราปิดเวียนนานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ